สวัสดีครับ สวัสดีครับ สิบแปดนาฬิกานะครับ เราพบกันที่ Tnn Wealth นะครับ การเงินตลาดหุ้น เจอกันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ โสพล ณวรัตนาพงษ์เช่นเคยนะครับ เรามาสำรวจตรวจสอบแนวโน้มการลงทุนในวันพรุ่งนี้ รวมจนถึงภาพรวมของวันนี้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะพาไปคุยกับพี่พี่เปียกณัฐวัฒน์อ้นรัตน์จากทาง ซี จี เอส ซี ไอ เอ็ม บี ไทย ขออนุญาตแจ้งก่อนนะครับว่า เอ่อ ตอนนี้ช่วงช่วงนี้นะครับ เมื่อวานแล้วก็วันนี้เราอยู่นอกสถานที่กันนะครับ แล้วก็เราขยับเวลามาจากเดิม สิบแปดนาฬิกามาเป็น สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เพราะว่าผมติดภารกิจตอน สิบแปดนาฬิกาที่รายการ Business Watch นะครับ แทนคุณอมรรัตน์ในช่วงนี้ ก็ตอนแรกเมื่อวานแจ้งว่าน่าจะทั้งสัปดาห์ สรุปว่าเราจะเจอกันเร็วแบบนี้คือ ห้าโมงครึ่ง ถึงแค่วันพุธนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นพฤหัสศุกร์คุณอมรรัตน์จะกลับมาทำหน้าที่ตามปกติก็แปลว่าการเงินตลาดหุ้นที่เราพบกันที่หน้าเพจของ Tnn Wealth จะกลับไปที่เวลาเดิมคือ สิบแปดนาฬิกา สิบแปดนาฬิกาเหมือนเดิมนะครับ อีกสองวันที่เราจะเจอกันเร็วหน่อย ห้าโมงครึ่ง โอเค สวัสดีครับ คุณวชิรา สวัสดีครับ คุณสุภาพล สวัสดีครับ ยังไงฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับ จะขอบพระคุณนะครับ เดี๋ยวสักครู่จะพูดคุยกับพี่เปียกณัฐวัฒน์อ้นรัตน์นะครับ วันนี้เซ็ตไทยนะครับก็ ย่อลงมานิดนึง ศูนย์จุดสามศูนย์ จุดนะครับ ดัชนีอยู่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเก้าจุดสองสาม จุดนะครับ ก็ ช่วงเช้าหุ้นหุ้นยังโอเคอยู่ แต่ว่าตอนหลังนี่เจอเรื่องของหุ้นเหล็กเข้าไปนะครับ หลังจากรัฐบาลออกมาแสดงท่าทีโดยนายกรัฐมนตรี ก็ทำให้หุ้นเหล็กย่อลงไปด้วย เรามาพูดคุยกันกับพี่พี่เปียกนะครับ คุณณัฐวัฒน์อ้นรัตน์จาก ซี จี เอส ซี ไอ เอ็ม บี ไทยกันครับ พี่เปียกสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่โสพลครับ
สวัสดีครับ วันนี้หุ้นไทยลงมานิดนึง ไม่นิดเดียวนิดเดียวจริงๆ แค่ศูนย์จุดเท่าไหร่ ศูนย์จุดสาม จุดใช่ไหมครับพี่เปียก
ใช่ใช่ใช่
อืมอืมคุณ
แต่ไปดูพวกหุ้นเล็กๆเก็งกำไรจะโดนหนักหน่อยนะครับ
ครับ อ่าอ่าอ่าภาพที่เกิดขึ้นวันนี้อ่าสรุปคร่าวๆให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างครับพี่เปียกครับ
คือปกติเนี่ยหุ้นที่เก็งกำไรสูงๆเนี่ย
ครับ
ก็จะเป็นหุ้นขนาดเล็กนะครับบาทสองบาทสามบาทสี่บาทเนี่ย
อืม ครับ
เอ่ออาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยจะมีหุ้นกลุ่มเหล็กนะครับพวกเดินเรือ อะไรพวกนี้ขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับราคาพวกน้ำมันปาล์มอะไรเงี้ย
ครับอืม ครับ
วันนี้วันนี้เนี่ยพอมันขึ้นมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยปกติเนี่ย nature ของหุ้นประเภทนี้จะโดนขายอย่างหนักเวลามันมีข่าวสะกิดอะไรสักนิดนึงครับ
อื ม
เอ่อวิ่งมาด้วยราคาเหล็กพอพอรัฐบาลอาจจะมาเข้ามาดูแลเรื่องราคาเหล็กก็อาจจะโดนเทลงมา
อืมครับ
อันนี้ทีนี้คนที่เป็นนักเก็งกำไรจริงๆเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าเขาซื้อตรงนี้แล้วเขา stop loss ตรงไหน
อืมอืมอืม
จะ cut loss ยังไงครับ
ครับ
คนที่เป็นปัญหาก็คือคนที่เป็นอาจจะมือใหม่แล้วเข้าไปเล่นก็จะหนีไม่ทันก็จะขาดทุนเยอะหน่อย
อืม อืมอืมอืม
เช่นตัวอย่างเช่นทาชาสตีลนะซึ่งซึ่งเป็นหุ้น hot ที่สุดของของกลุ่มเหล็กนะครับ
ครับครับอืม
วันนี้ทำ high ไปถึงประมาณ สองบาทเกือบสี่สิบ
อืมครับ อืม
สองบาทสามสิบหกแล้วก็ลงมา low ที่บาทหกสิบเจ็ดนะครับ
ครับครับโห
มันก็ครับมันจะสวิง
เหวี่ยงน่าดูอืมอืม
แต่ว่าไอ้หุ้นพวกนี้มันจะไม่กระทบกระเทือนต่อ index นะครับเนื่องจากว่า market cap มันน้อย
อืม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 
เออมันก็เลยทำให้เราดูตลาดแล้วเอ๊ะไม่น่ามีอะไรแต่ว่าวันนี้ สำหรับคนที่เล่นหุ้นเล็กเนี่ย
เหนื่อย
เรียกว่าสวิงแบบหนักมากครับ
อืมอืมอืมซึ่งซึ่งภาพแบบนี้ก็มันจะจบรอบของมันไปแล้วหรือยังครับพี่เปียกหลังจากนี้จะไปจะเป็นยังไงบ้าง
สัญญาณแบบนี้ต้องบอกว่าคนที่เข้าไปเล่นก็จะก็จะกลัวครับ
อืมอืมอืม
แรงเก็งกำไรที่จะเข้ามาหลังจากนี้สำหรับหุ้นขนาดเล็กก็จะน้อยลงครับ
ครับอืมอืมอืม
จะเรียกว่าจบรอบระยะสั้นก็ได้
อ่าครับครับ
อันนี้ปัญหาของบ้านเราก็คือว่าตอนนี้เราเราต้องรออีกถึงสามเดือนนะครับ
อืม
ว่าวัคซีนจะฉีด ให้ครบสามสิบล้านโดส
อืมซึ่งเป็น
ตามที่ตามที่รัฐบาลระบุไว้นะครับ
ซึ่งเป็นเรื่องน่าหนักใจ
เอ่อคราวนี้ไอ้ไอ้สามเดือนนี้ครับสำหรับคนเล่นหุ้นเนี่ยก็ไม่รู้จะทำอะไรครับ
อ่าอ่า
ก็ก็ต้องเล่นหุ้นแบบนี้ครับ
<laughs>
ประมาณนี้ครับ
เรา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 ก็จะเห็นบรรยากาศตลาดในตลาดเป็นเป็นเป็นอารมณ์ประมาณนี้ไปไปอีกสักระยะหนึ่งถึงสามเดือนเลยใช่ไหมครับพี่เปียก
ก็ ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่แต่ว่าอาจจะลดความร้อนแรงลงในหุ้นที่ขึ้นแรงๆอาจจะคนอาจจะค่อนข้างกลัว
อืม อืมอืม
ก็จะไปหากลุ่มอื่นมาเล่นแทนนะครับประมาณนี้
อืมก็
ครับ
ก็ขึ้นอยู่กับ selective กลุ่มไหนมาเล่นตัวไหนมาเล่นกัน
ใช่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 
อืมอืม ทีนี้ถ้าถ้าถ้าเราเห็นอย่างวันเสาร์ปลายสัปดาห์นี้จะมีศบคชุดใหญ่ซึ่งเขาเริ่มได้ยินเสียงสะกะเกณฑ์กันว่าเอ๊ะอาจจะมีการเข้มงวดมากขึ้นในหกจังหวัดที่เป็นพื้นที่สีแดงหรือเปล่า แบบนี้จะทำให้บรรยากาศการลงทุนดูดูตึงเครียดมากขึ้นกว่าเดิมด้วยไหมครับพี่เปียก
ครับ ไอ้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 สบคที่จะล็อกดาวน์อะไรเนี่ยไม่ไม่ไม่กระทบนะครับ
อ่ะ ไม่นะไม่นะอืมอืม
ไม่ไม่ไม่กระทบเพราะว่าจริงๆตอนนี้ก็เหมือนล็อกดาวน์อยู่แล้วครับตอนนี้
อืม ไกลๆเพียงแต่ไม่ได้ใช้คำนั้นเต็มที่อืม
เออ ใช่ไม่ได้ คือคือจริงๆนะมันไม่ได้ใช้มาตั้งแต่ระลอกสามแล้วนะผมก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมไม่เลือกใช้ไปเลยนะ
อืม <laughs> เริ่มเริ่มมี
เออ ระบาดระลอกสามไปแล้วก็ไม่ไม่ยอมรับนะ
เออ
อันนี้ก็คือล็อกดาวน์แล้วแหละพี่
<laughs> เออเออ
ขับรถไปสองคนพี่ต้องใส่หน้ากากใครจะเราก็ไม่ค่อยอยากออกถูกไหม
ใช่ใช่ใช่ แล้วตอนนี้เริ่มเริ่มมีเสียงจากภาคเอกชนออกมาพูดแล้วนะว่ายอมกลืนเลือดก็ได้เอาเถอะจะล็อกก็ล็อกเถอะเพื่อจะได้ให้มันจบจริงๆไม่งั้นไม่งั้นมันจะไปไม่ไหวกันเริ่มมีเสียงจากเอกชนมากขึ้นเหมือนกันนะครับพี่เปียก
คือตอนนี้ต้องบอกว่าล็อกอยู่แล้วนะเพราะคนในห้างก็ไม่ค่อยอยู่แล้วก็ก็ไม่ซีเรียสแต่ว่า
อืม ใช่เงียบมาก
ไอ้ที่ไอ้ที่จะมีผลต่อตลาดหุ้นจริงๆเนี่ยคือตัวเลข
อืม
ตัวเลขผู้คนติดเชื้อครับ
อืมอืมอืม
กับตัวเลขผู้เสียชีวิตนะครับมีสองตัวเลขนะครับ
สองพันกว่า อืมซึ่งวันนี้ตัวเลขผู้เสียชีวิตดูดูสูงดูสูงจนหลายคนเริ่มกังวลละ
ใช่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 อันนี้ครับสองตัวเนี้ยจะหนึ่งจะทำให้ตลาดไม่ไปไหน
อืม อืม
แต่ตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ยใช้ตัวเลข สามพัน เป็นหลักนะครับ
ครับอืมอืม
ถ้าเกินเนี่ยมีปัญหาครับ
อืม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 ซึ่ง
ตัวเลขคนเสียชีวิตถ้าเกิน ยี่สิบสามสิบ คนนี่ก็มีปัญหา
วันนี้สิบห้าวันนี้สิบห้าซึ่งซึ่งก็เป็นตัวเลขที่สูงเพราะว่าที่ผ่านมามันไม่ค่อยได้เห็นตัวเลข
ใช่ครับ ใช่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 
แบบนี้สักเท่าไหร่นัก อืม
มันจะกระแทกให้เซ็ตลงมาได้แต่ว่ากระแทกยังไงเนี่ยเราก็ยังมองเป็นการหาจังหวะซื้อแล้วกันนะครับ
อืม
แนวรับมีแค่หนึ่งห้าสี่ศูนย์กับหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ครับแค่นี้
อืมอืมอันนี้คือในกรณีที่เราไม่เห็นตัวเลขหนักๆไม่เห็นตัวเลข สามพัน ไม่เห็นตัวเลขคนเสียชีวิตสาม ยี่สิบ สามสิบคนขึ้นไปถูกไหมครับพี่เปียก
อันนี้คือเห็นตัวเลขครับ
อ๋อเห็นตัวเลขถ้าเห็นตัวเลขอ่าอ่าอ่า
ครับเห็นตัวเลขครับระดับนี้เอาอยู่ครับ
อ่า อ่าอ่าแล้วแล้วยังพอ selective ตัวเป็นเป็นเป็นตัวตัวได้อยู่ใช่ไหมครับ
เป็นตัวตัวได้ครับเพราะว่าอันนี้เราคาดว่าคาดหวังว่าหลังจากที่เราทำวัคซีนสาม
อ่า
สามสิบล้านโดสไปแล้ว
อ่า อ่าอ่าอ่า
ไอ้ quarter ที่สาม quarter ที่สี่น่าจะเริ่มฟื้น
อื
แล้วก็ผมก็เห็นเราก็เห็นในต่างประเทศเนี่ยเขาเริ่ม
ม
เปิดการท่องเที่ยวระหว่างกันบ้างแล้ว
อ่าใช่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 
แต่อาจจะเป็นวัคซีนไอ้พาสปอร์ตอะไรว่ากันไปนะครับ
อ่าอ่าครับ
พวกนี้มันเป็นภาพภาพบวก
อืม
ภาพบวกทำให้ทำให้โอกาสคนเล่นหุ้นเนี่ยจะมองอีกสักหกเดือนข้างหน้า
อืม
ถ้ามันถ้ามันดูแล้วมันไม่ได้หนักมากเนี่ยก็ ขึ้นเอ่อ quarter สาม quarter สี่นะหุ้นน่าจะเริ่มขึ้นนะครับ
ครับครับ ถ้าถ้าอย่างนั้นถ้าจะเลือกเป็นตัวตัวไปตอนนี้พี่เปียกถ้าจะแนะนำนักลงทุนสำหรับการลงทุนในช่วงนี้เลือกยังไงดีเลือกตัวไหนดีครับ
เอ่อถ้าเป็นในประเทศนะครับ
ครับ
ในประเทศเนี่ยเราเราเป็นได้สองกลุ่มครับ
อืม
เอ่อเลือกแบงก์
แบงก์อืมอืมอืม
เอ่อหรือจะเอาห้าง
อ่าคือมองยาวไปเลยมองเลยช่วงนี้ไปเลยมองเลยช่วงโควิดไปเลยอ่าอ่าครับ
ใช่มองข้ามไปเลยครับ ห้างกับ ซี พี เอ็น ซี อาร์ ซีอะไรว่าไปนะครับ
อ๋อ อ่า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 
แบงก์ก็แบงก์กรุงเทพกสิกรไทยไทยพาณิชย์แต่ว่าถ้าให้เลือกก็ K-Bank จะเป็นอันดับหนึ่งครับ
อ่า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 ถ้าถ้าจะเลือกตอนนี้ด้วยด้วยราคาตอนนี้รอก่อนหรือว่าพอจะค่อยๆสะสมเข้าไปบ้างได้แล้วครับพี่เปียก
สะสมเริ่มเริ่มได้ครับเริ่มได้เริ่มได้เพียงแต่ว่าต้องเข้าใจว่าเอ๊ะมันยังไม่ถึงพีคอ่ะ
สะสมเลย เริ่มได้เลย อืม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 
เอ่อตอนนี้ K-Bank ปิดหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดเนี่ยครับ
ครับอืม
เอ่อเราอาจจะเข้าไปบางส่วนแต่ว่าแนวรับจริงๆมันอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบ
อืม อ่า
อ่าเราก็แบ่งแบ่งทยอยเอา
อ่า แบ่งไม้ได้แบ่งไม้ทยอยได้
เออแบ่งทยอยแบ่งทยอยเอา
โอเคอ่าอ่าเห็นภาพเห็นภาพขอบคุณมากครับพี่เปียก
ครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ คุณณัฐวัฒน์อ้นรัตน์จากทางบริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส ซี ไอ เอ็ม บี ไทย